ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ เป็นศาสตร์ที่ต้องอาศัยศิลปะ อย่างมากเลย ถามว่ามีกฎเกณฑ์ตายตัวไหม ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัว บอกกันมารุ่นต่อรุ่น ตั้งแต่สมัยนานนมแล้ว แต่ปัจจุบันศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการคือปล่อย เป็นผู้คุมนโยบายด้านบน แล้วก็ให้สิทธิ์ ให้วิธีคิด ให้ความคิด ผู้บริหารผู้จัดการดำเนินการไปเลย น่าอนุโมทนากับบริษัท CPO CPO นี้ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทุกอย่าง นำโดยคุณก่อศักดิ์ เป็นผู้บริหารใหญ่ มอบให้กับ ผู้จัดการแต่ละผู้จัดการ ดูแล ไม่ว่าจะเป็นการค้าปลีก เซเว่นแคตตาล็อกก็ดี และหลายๆอย่างก็ดี ไม่ว่าจะขนมจีบซาลาเปาต้องอยู่ด้านโน้นบางบัวทอง ถ้าขนมก็อยู่โน้นลาดกระบังโน้น แต่ของต่างๆก็ มีจุดกระจายสินค้ากัน รอบกรุงเทพมหานคร ขออนุโมทนาสาธุการกับบริษัท CPO นำโดยคุณชวน นิ่มกิติสกุล ที่ปรึกษาอาวุโส เจ้าหน้าที่บริหาร คุณวิชัย จันจริยากูลกรรมการผู้จัดการ คุณคัมภีร์เมตตาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ คุณนิเวศ พิชยานนท์ ผู้จัดการทั่วไป สำนักผู้บริหารกลางกระจายสินค้า คุณรัชทิพลคิรีลักษณ์รองผู้จัดการทั่วไป น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาเป็นที่สุด นั่นก็คือว่าวันนี้ บริษัท CPO เกี่ยวกับเรื่องของ คลังกระจายสินค้า อลังการใหญ่มากเลยกว้างมาก มีเจ้าที่มากมายก่ายกอง โดยคุณวิชัยจันทรจริยากูล กรรมการผู้จัดการ บริหารงาน สำหรับคลังนี้เนี่ยบริหาร ส่งกระจายสินค้าแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างโอ้ มากมายมีรถจำนวนมาก ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจาก กรรมการผู้จัดการให้ ผู้จัดการแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย แคตตาล็อกก็ดี หลายๆอย่างก็ดีเป็นผู้บริหารดำเนินการเลย คิด ทำให้บริษัทเจริญเติบโต จึงเป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุอย่างยิ่ง เห็นการบริการจัดการแล้วจะโทรศัพท์ไปคาใดมีผู้รับโทรศัพท์ มีผู้แจ้งไปยังสถานที่ใกล้เคียงที่สุด นอกจากนั้นแล้วก็ สามารถจัด ของต่างๆให้ดำเนินการได้ไวที่สุด เกี่ยวกับเรื่องของบริหารจัดการ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนังมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นคุณชวนก็ดี คุณวันชัยก็ดีสำเร็จโดยประการทั้งปวง เงินทองไหลมาณชาลีตี